บ้านมือสองเนี่ยครับมีโอกาสที่จะกู้ได้ 100% จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ คืออย่างนี้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมานะครับว่าส่วนมากอ่ะบ้านมือสองจะกู้ไม่ได้ 100% เนาะก็จะกู้ได้ 90 95 อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยโอเคเราก็มีโอกาสกู้ได้ 100% แหละนะฮะ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่เคสนะครับตอบตรงนี้เลยนะว่าแล้วแต่เคส by เคสครับขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับราคาประเมินของบ้านหลังนั้นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าราคาประเมินของบ้านหลังนั้นสูงอะครับมันก็มีโอกาสได้ 100% ซึ่งแชร์เคสนะครับว่าอย่างทรัพย์ที่ผมลงทุนมาเนี่ยผมไม่เคยวางเงินดาวเลยนะครับหมายถึงว่าผมไม่จำเป็นต้องวางเงินดาวอะฮะมันสามารถกู้ได้ cover ราคาซื้อขายได้เลยนะฮะซึ่งมันก็อยู่กับเคส by เคสนะครับมันไม่มีสูตรลัดหรอกอันนี้จริงๆต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้มีสูตรลัดนะพอดีว่าผมแค่ไปเลือกซื้อบ้านโซนที่ราคาประเมินธนาคารเขาสูงกว่าแค่นั้นเองนะครับปกติเวลาเราซื้อขายบ้านนะครับจะมีราคามาเกี่ยวข้องอยู่4ราคานะครับอ่ะทวนนะเวลาเราซื้อขายบ้านจะมีราคามาเกี่ยวข้อง4ราคา ราคาแรกครับคือราคาที่เราตกลงซื้อขายกับผู้ซื้อหรือผู้ขายเช่นผมอยากจะไปซื้อบ้านกับนาย A ผมนาย A ตกลงกันว่าจะซื้อขายกัน1ล้านบาทอันนี้คือราคาแรกครับคือราคาซื้อขายโอเคนะต่อไปครับราคาตัวที่2ครับคือราคาที่ระบุในสัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อนๆงงไหมว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะราคาซื้อขายกับราคาในสัญญามันก็ต้องเท่ากันสิถูกไหมไม่งั้นมันก็สัญญาก็ถือว่าเป็นโมฆะสิ คืออยากจะบอกงี้ครับว่าโอเคถูกต้องราคาซื้อขายกับราคาในสัญญาจะซื้อจะขายในกรณีที่เราทำสัญญากับผู้ซื้อผู้ขายจริงๆนะต้องเท่ากันครับเพราะสัญญาจะได้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย แต่สัญญาที่เราเอาไปยื่นกู้ธนาคารนะครับสัญญาที่เราไปยื่นกู้ธนาคารเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเท่ากับราคาซื้อขายจริงเช่นผมซื้อขายกับนาย A เนี่ยอยู่ที่1ล้านบาท แต่ผมเขียนสัญญาอีกฉบับหนึ่งอะครับเพื่อไปยื่นกู้ธนาคารว่าผมเนี่ยตกลงทำการซื้อขายบ้านหลังนี้ในราคา 1,500,000 บาทแทนที่จะเป็นล้านหนึ่งทำไมต้องเขียนเยอะขึ้นครับเพราะผมอยากจะกู้ได้วงเงินส่วนต่างหรือกู้ให้มันได้เยอะขึ้น โดยปกติอะครับธนาคารอะถ้าเขาจะอนุมัติวงเงินเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเขาจะประเมินจาก2ราคาครับคือ1อย่าเพิ่งงงนะอย่าเพิ่งงงนะคือ1ราคาในสัญญาจะซื้อจะขายที่เราไปยื่นแบงก์ก็คือเมื่อกี้ผมเขียนเป็น 1.5 ล้านถูกไหม กับ2คือราคาประเมินธนาคารครับเวลาประเมินนะครับธนาคารไม่เชื่อหรอกว่าอ่ะเรายื่นสัญญาไป 1.5 ล้านแบงก์ไม่เชื่อหรอกครับว่าเฮ้ยนายคนนี้มันซื้อขายกัน 1.5 ล้านก็เชื่อเลยอย่างนี้ไม่มีนะครับเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ครับหรือเป็น outsource บริษัทข้างนอกอ่ะมาทำการประเมินบ้านประเมินคอนโดประเมินทรัพย์ที่เราทำการซื้อขายครับว่าจริงๆแล้ว ไอ้บ้านหลังนี้ไอ้ห้องห้องนี้เนี่ยมันควรจะต้องมีราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับคือราคาประเมินธนาคาร ดังนั้นครับไอ้วงเงินที่เราจะกู้ได้นี่แหละมันจะมาเกี่ยวข้องตรงนี้ครับคือราคาประเมินกับราคาในสัญญาจัดซื้อจัดขายที่เรายื่นแบงค์ครับเช่นราคาที่เรายื่นแบงค์เนี่ยเรายื่นว่าเราซื้อขาย1.5 ล้านแต่ถ้าแบงค์ประเมินออกมาครับว่าราคาประเมินเนี่ยมันอยู่แค่ล้านเดียว แบงค์จะให้ตามราคาตัวต่ำคือราคาประเมินครับสูงสุดไม่เกิน1ล้านบาทแค่นั้นเองครับคิดง่ายๆแค่นี้ดังนั้นกลับมาครับ งงกันไหมเนี่ย <laughs> งงกันไหมดังนั้นกลับมาเรื่องของเราครับราคาเนี่ยไอ้วงเงินกู้ครับคุณจะกู้ได้ 100% หรือไม่ได้ 100% นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าราคาประเมินธนาคารกับราคาซื้อขาย มันสูงกว่ากันเยอะไหมถ้าเกิดว่าราคาประเมินมันต่ำกว่าราคาซื้อขายเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณจะกู้ได้ 100% นะฮะเพราะเขาก็จะให้ตามราคาตัวต่ำแต่ถ้าเผอิญคุณไปซื้อบ้านซื้อคอนโดใน location ที่ราคาประเมินมันสูงกว่าราคาซื้อขายนะครับเราก็มีโอกาสกู้ได้เต็ม 100% นี่แหละครับเป็นคำตอบของผมว่า บ้านมือสองมีโอกาสกู้ได้ 100% ไหมก็ต้องถามกลับไปครับว่าราคาประเมินของบ้านหลังนั้นทรัพย์อันนั้นใน location นั้น นะครับมันสูงพอหรือเปล่าถ้าสูงพอก็มีโอกาสกู้ได้ 100% แค่นี้เองครับมันก็ตรงไปตรงมาก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆมันไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับก็คือแค่คุณไปเลือกทรัพย์ใน location บาง location ที่มันโอเคอ่ะคุณก็มีโอกาสกู้ได้ 100% แล้วนะครับ แต่ก็บอก tip and trick นิดนึงครับจริงๆราคาประเมินต่างๆเนี่ยเราสามารถรู้ได้โดยการถ้าเกิดว่าแบงค์นั้นนะครับสมมุตินะฮะธนาคารสาขานั้นนะเขาทำเรื่องอยู่แบบนี้อยู่แล้วอาจจะลองถามดูก็ได้นะครับถามแบงค์ดูว่าพี่ไอโครงการเนี้ยรอบก่อนที่พี่ไปปล่อยสินเชื่อมันได้ประมาณเท่าไหร่สมมุติว่าเขามีข้อมูลนะ แต่ถ้าเขาไม่มีข้อมูลทางเดียวที่จะรู้ครับก็คือลองยื่นกู้เพื่อที่จะมาประเมินราคาดูว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับง่ายๆซึ่งผมแนะนำว่าการไปยื่นกู้ครับมีหลายๆธนาคารนะฮะที่สามารถยื่นกู้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับบางแบงก์มีครับมีค่าแบบค่าประเมิน 3,000 5,000 มีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นแต่มีบางแบงก์ที่เขาประเมินฟรีนะครับเราก็ลองไปยื่นดูแนะนำว่าตอนที่ไปเช็คราคาประเมินอ่ะยื่นสักแบงก์เดียวก่อนนะอย่ายื่นเยอะนะเอาสักแบงก์นึงก่อนนะครับให้รู้คร่าวๆถ้า ราคามันออกมาว่าเฮ้ยราคาซื้อขายกับราคาประเมินเนี่ยเฮ้ยมันเฉียดกันมากเลยนะมันมีโอกาสกู้ได้เต็มแบบนี้ค่อยไป next step ต่อไปนะครับเป็นประมาณนี้แล้วผมก็จะบอกอีกทริคนึงนะครับจริงๆแล้วราคาประเมินธนาคารที่เราพูดกันเนี่ย แต่ละแบงก์ก็จะมีเกณฑ์การพิจารณาที่คล้ายๆกันครับแต่มันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเช่นสมมุติเอาเคสเดิมบ้านที่ผมซื้อกันใน A ล้านหนึ่งใช่ไหมแบงก์ A แบงก์กอไก่มาประเมินแบงก์เอาใหม่ไม่กอไก่แบงก์สีชมพูมาประเมินบอกว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้ราคาประเมินธนาคารอยู่ที่1.2 ล้านแบงก์สีเขียวมาประเมินเฮ้ยให้1.3 ล้านละกันอันนี้มันดูดีแบงก์สีแดงมาประเมินแบงก์สีแดงบอกว่าเฮ้ยอันนี้เอาไปแค่ 900,000 พอเพราะว่าทำเลมันไม่ดี คือราคามันจะเกาะเป็น range กันครับแต่มันจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆๆดังนั้นผมถึงชอบพูดนะครับว่าเวลาเราไปขอสินเชื่อครับเราไม่ควรไปคุยไปสอบถามแค่ธนาคารเดียวเพราะหนึ่งเลยเรื่องราคาประเมินครับเนี่ยราคาประเมินมันต่างกันถ้าคุณอยากจะได้วงเงินที่เยอะขึ้นหน่อยเนี่ยบางทีคุณไปคุยหลายแบงค์เข้าเนี่ยเราก็อาจจะได้ตัววงเงินที่สูงขึ้นมาได้ และนอกเหนือจากราคาประเมินครับมันยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นเรื่องดอกเบี้ยเรื่องเงื่อนไขต่างๆที่ การซื้อบ้านนะผมว่ามันไม่ได้ต่างจากการไปช้อปปิ้งในเว็บออนไลน์อะไรต่างๆเลยนะฮะสิ่งที่พวกเราทำกันเป็นประจำสม่ำเสมอตอนช้อปปิ้งคืออะไรฮะคือเปรียบเทียบราคาถูกไหมร้านนี้ดีร้านนี้มีดีกว่าร้านนี้มีดีที่สุดดังนั้นมันจึงเป็นที่มาครับว่าเฮ้ยคุณต้องหาข้อมูลให้เยอะนะครับลองดูว่าอ๋อไอ้นี้มันใช้ได้อ๋ออันนี้ดอกเบี้ยแพงแต่ราคาประเมินสูงอันนี้ราคาประเมินต่ำแต่ดอกเบี้ยถูกเนี่ยแล้วมาชั่งน้ำหนักมาเปรียบเทียบนะครับก็จะได้เป็น option ที่ดีที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับ